ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะนำคนฟังที่ฟังอยู่เข้ามาติดตามรายงานพยากรณ์อากาศประจำเช้าวันนี้ค่ะ
ลูกทุ่งอินดี้นำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุภาวดี
สวัสดีคุณอนิชาพันธุรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะที่ทำหน้าที่รายงานข่าวพยากรณ์อากาศในเช้าวันพืชมงคลวันนี้นะคะ รายงานสดจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะเราจะเริ่มกันที่แผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ
ก็สำหรับภาพแรกกับภาพแผนที่อากาศผิวพื้นเมื่อตอนตีหนึ่งวันนี้นะคะ ก็ จะเห็นได้ว่านะมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านประเทศเวียดนามนะคะ แล้วก็ทางด้านตอนใต้ของประเทศจีนค่ะ
ต่อกันที่นะคะลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ค่ะต่อมานะคะเป็นภาพถ่ายดาวเทียมณเวลาล่าสุดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าช่วงเช้านี้นะคะในพื้นที่ ภาคใต้นะคะ โดยภาพรวมมีเมฆบางส่วนค่ะ
ค่ะต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรค่ะ
ค่ะสำหรับภาพเรดาร์ชุมพรณเวลาล่าสุดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าช่วงเช้านี้นะคะ ในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะคะ ก็ยังตรวจไม่พบกลุ่มฝนค่ะ
ต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของหาดใหญ่ค่ะ
ค่ะส่วนภาพเรดาร์หาดใหญ่ณเวลาล่าสุดนะคะ ก็ช่วงเช้านี้นะคะ ทางด้านภาคใต้ตอนล่างก็ยังตรวจไม่พบกลุ่มฝนเช่นเดียวกันค่ะ
อากาศก็ดีใช่ไหมคะวันนี้วันหยุดเหมาะที่จะเดินทางท่องเที่ยวมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเมื่ออากาศดีๆแบบนี้เราก็มาติดตามรายงานพยากรณ์อากาศไปพร้อมๆกันตามมาด้วยพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
ก็สำหรับวันนี้ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ ก็ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกหรือลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ พัดปกคลุมทะเลอันดามันแล้วก็ภาคใต้นะคะ ก็จะทำให้ในวันนี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองได้ใน บางพื้นที่นะคะ แล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักได้บ้างในบางพื้นที่นะคะ โดยภาพรวมนะคะก็ อยู่ที่ประมาณ 40% ของพื้นที่นะคะ โดย
ค่ะ
เพชรบุรีจะมีฝนน้อยที่สุดค่ะ อยู่ที่ประมาณ 30% ของพื้นที่นะคะ แล้วก็
ค่ะ
ตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ลงมานะคะ จนถึงยะลานราธิวาสค่ะ มีฝนอยู่ที่ประมาณ 40% ของพื้นที่นะคะ แล้วก็ตั้งแต่ชุมพรลงมาก็จะมีฝนตกหนักได้บ้างนะคะในบางพื้นที่ค่ะ แล้วก็ บางโซนนะคะ บางพื้นที่ก็จะมีอากาศร้อนในช่วงกลางวันได้ด้วยนะคะ แล้วก็ลักษณะของฝนส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝนฟ้าคะนองนะคะ ในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงกันด้วยค่ะ
คือวันนี้เนี่ยปริมาณฝนในพื้นที่นี้ 40% ของพื้นที่เลย แล้วก็บางพื้นที่ก็จะมีอากาศร้อนด้วย ใช่ไหมคะ ในตอนกลางวันสำหรับคนที่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ติดตามพยากรณ์อากาศอยู่ในเช้าวันนี้นะคะ ก็จะได้ทราบข้อมูลนะคะ ไม่ว่าคนฟังที่ฟังอยู่นะคะ รวมถึงคนที่ชมไลฟ์อยู่ในช่องทางต่างๆของเราในวันนี้นะคะ ก็สามารถที่จะพูดคุยสอบถามรายละเอียดของพยากรณ์อากาศในเช้าวันนี้เข้ามาได้เลยนะคะ เราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาต่อเลยค่ะ คุณอนิชาคะ
ค่ะส่วนในพื้นที่จังหวัดสงขลาวันนี้เองนะคะก็ การกระจายตัวของฝนค่ะอยู่ที่ประมาณ 40% ของพื้นที่นะคะโดยจะมีอากาศร้อนในช่วงเช้าได้ด้วยขออภัยมีอากาศร้อนในช่วงกลางวันได้ด้วยนะคะโดย บริเวณนะคะที่จะมีฝนตกหนักได้บ้างนะคะใน จะมีฝนได้บ้างในวันนี้นะคะก็จะเป็นทางด้าน พรมแดนนะคะพื้นที่ชั้นในของจังหวัดสงขลาแล้วก็พรมแดนระหว่างสตูลกับมาเลเซียตรงนี้นะคะอย่างอำเภอรัตภูมินะคะควนเนียงบางกล่ำหาดใหญ่คลองหอยโข่งสะเดาแล้วก็นาทวีค่ะ
ทักทายคุณอวยชัยจากชัยบุรีด้วยนะคะ ที่เข้ามาชมถามมาด้วยค่ะ คุณอนิชาว่าวันนี้ชัยบุรีสุราษฎร์มีฝนไหมคุณสารนะคะ คุณสาสวัสดีค่ะ
ก็สำหรับชัยบุรีวันนี้ก็จะมีอากาศร้อนได้นะในช่วงกลางวันแล้วก็จะมีฝนนะคะหรือฝนฟ้าคะนองในช่วงหลังเที่ยงจนถึงช่วงค่ำตรงนี้ก็มีได้บ้างอยู่ค่ะ
ไม่มากใช่ไหมคะคุณอนิชา
เอ่อไม่มากค่ะไม่มาก
โอเค คุณอวยชัยฝนไม่เยอะนะคะ เราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
แต่สำหรับอุณหภูมิสูงสุดในพื้นที่ภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะได้ 36.5 องศาเซลเซียสนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ต่อกันที่รายงานอุณหภูมิต่ำสุดของภาคใต้นะคะ ของวันนี้ค่ะ
ค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในพื้นที่ภาคใต้เมื่อเช้านี้ค่ะวัดได้ 23.5 องศาเซลเซียสนะคะที่ อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าในช่องแพลตฟอร์มใหม่นะคะ คุณอนิชาจะหลุดไปแล้ว สุภาวดีเชิญคุณอนิชาเข้ามาใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ จะได้เข้ามาอีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
โอเค เมื่อกี้มันอะไรนะคะ restart ใหม่ค่ะ คุณอนิชาก็เลยหายไป นี่เป็นรายงานพยากรณ์อากาศประจำเช้าวันศุกร์วันนี้นะคะ ศุกร์ที่ 9 พฤษภาคม FM 107.75 MHz วันนี้ทางสถานีมีการถ่ายทอดรายการพิเศษเนื่องในวันพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะคะสวัสดีค่ะ โอเค ดิฉัน เชิญไปแล้วไหมคะ คุณอนิชา
อืมยังไม่เห็นเลยค่ะ
เหรอ โอเค ไม่โอเคเดี๋ยวเชิญใหม่โอเคค่ะ เชิญใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ เข้ามาแล้วนะคะคนฟังที่ฟังอยู่นะคะทักทายเข้ามาได้เลยนะคะตอนนี้โอเคคุณอนิชาเข้ามาในแพลตฟอร์มใหม่แล้วนะคะพร้อมที่จะให้ข้อมูลรายละเอียดวันนี้รายงานอุณหภูมิต่ำสุดของภาคใต้นะคะ โอเคมาแล้วค่ะ
ค่ะอุณหภูมิต่ำสุดในพื้นที่ภาคใต้เช้านี้ค่ะวัดได้ 23.5 องศาเซลเซียสนะคะที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีค่ะ
ไปปิดท้ายกันที่ปริมาณฝนสถานี 24 ชั่วโมง 7 โมงเช้าเมื่อวานจนถึง 7 โมงเช้าวันนี้ค่ะ
สำหรับเมื่อวานนี้ค่ะในพื้นที่
ให้ทุกคนได้รับทราบสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะทิ้งท้ายพี่น้องชาวเรือชาวประมงช่วงนี้อากาศร้อนจัดๆมากๆเลยคุณอนิชาคุณนิรันดร์สวัสดีคุณนิรันดร์ด้วยนะคะเป็นยังไงบ้างคะพี่น้องชาวเรือชาวประมงของเราค่ะ
สำหรับในช่วงนี้นะคะพี่น้องชาวเรือชาวประมงยังคงเดินเรือกันได้ตามปกติอยู่นะคะก็ถ้าเป็นอย่างอันดามันคลื่นก็สูงอยู่ที่ประมาณ1เมตรนะคะส่วนอ่าวไทยห่างฝั่งก็สูงอยู่ที่ประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจสูง มากกว่า2เมตรได้นะคะก็ขอให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงนะคะเดินเรือกันด้วยความระมัดระวังนะคะแต่ว่าก็ขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันด้วยค่ะ
คุณเอกพันธ์หรือเปล่าเอกพลขออภัยคุณเอกพลถามข้อมูลของคุณอนิชาเข้ามาว่าภาพเรดาร์น่าจะหมายถึงเรดาร์สทิงพระมั้งคะกลับมาใช้ได้วันไหนคะคุณอนิชาคะ
ตอนนี้ยังไม่ทราบเลยค่ะ ยังไม่ทราบเลยค่ะ
ยังไม่มีคำตอบอะคะ
อีกน่าจะอีกสักระยะหนึ่งอะค่ะ
คุณเอกพลต้องใช้ภาพเรดาร์จากสทิงพระเหรอคะเราจะสามารถให้คำแนะนำให้ข้อมูลได้ไหมคะว่าสามารถจะไปดูเรดาร์ ของที่ไหนชดเชยของสทิงพระคะ
ถ้า
หาดใหญ่ได้ไหมคะ
ต้องดูว่าอยู่ที่จังหวัดอะไรนะคะก็ถ้าตอนนี้โดยภาพรวมก็อาจจะให้ดูของจังหวัดตรังไปก่อนนะคะเรดาร์ของตรังนะคะหรือไม่ก็
พื้นที่
เรดาร์ของมาเลเซียไปเลยนะคะไม่ทราบว่าอยู่จังหวัดอะไรนะคะแต่ว่าถ้าอยู่ในสงขลาก็ขอแนะนำให้
คุณเอกพล
ใช้เรดาร์ของตรังไปก่อนค่ะ
คุณเอกพลอยู่สงขลาหรืออยู่จังหวัดอะไรคะตอบคุณอนิชานิดนึงจะได้แนะนำข้อมูลให้ถูกต้องแล้วก็ชัดเจนจะได้นำไปใช้ประโยชน์แหมมีคอมเมนต์แบบนี้แล้วรู้สึกดีว่า ภาพเดียวเนี่ยนะมันจะมีความหมายขนาดนั้นสำหรับคุณโอ้ยตายแล้วดิฉัน โอ้ เรดาร์มันบอกอะไรกับเราบ้างอะคะคุณอนิชาภาพเรดาร์ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ขยายความให้ดิฉัน
ก็จะบอกเรื่องของกลุ่มฝนนะคะการเคลื่อนตัวนะคะทิศทางการเคลื่อนตัวแล้วก็ความรุนแรงของฝนค่ะ
ฝน คนที่เขาดูเป็นเขาก็จะรู้เลยใช่ไหมคะลักษณะประมาณนี้เป็นอย่างนี้หมายความว่ายังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณอนิชา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคนะคะทราบแล้วนะคะคุณเอกพลนะคะโอเคยังไม่ตอบกลับมายังไงตอบกลับมาด้วยนะคะคุณดอนนิชาจะได้ ให้คำแนะนำเพิ่มเติมได้นะคะโอเคเมื่อกี้เราบอกไปแล้วพี่น้องชาวเรือชาวประมงออกเดินเรือได้ตามปกติทั้งสองฝั่งอ่าวไทยและอันดามันเพราะฉะนั้นแสดงว่าคลื่นไม่สูงมากใช่ไหมคะ
ช่วงนี้คลื่นไม่สูงค่ะ
โอเคนะคะและนี่เป็นรายงานพยากรณ์อากาศประจำเช้าวันศุกร์วันนี้ 9 พฤษภาคมนะคะ 2568 คุณอนิชาพันธุรัตน์นะคะรายงานสดเข้ามาถึงแม้ว่าจะเป็นเช้าวันหยุดแต่ว่าเราก็นำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศให้คนฟังได้ฟังแล้วก็ได้ชมสดไปพร้อมกันไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะเช้านี้ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณเอกพลอย่าลืมตอบคำถามคุณอนิชาด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงให้คุณอนิชาเข้าไปตอบกลับนะคะว่าถ้าอยู่ในพื้นที่จังหวัดนี้จังหวัดนั้นแล้วคุณควรจะชมหรือเข้าไปติดตามนะคะภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของสถานีตรวจอากาศด้วยเรดาร์ในพื้นที่ไหนอย่างไรนะคะขอบคุณมากๆเลยขออนุญาตทักคุณพลนะคะคุณเซียนนัทหรือเปล่าคะสวัสดี morning คุณพลสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ
ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในครั้งต่อไปร่วมสนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก 074 311 760
Listen live on indie.onair.1.
IndyFM, the radio professional.